สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะเอลค่ะ
น้ำค่ะ
จ้าวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนผู้หญิงนะคะ เป็นงาน USA รถ RK ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 3,000 บาทนะคะจำนวนชิ้น100ตัวบวกลบ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า30 บาทนะคะ น้ำค่ะ
ค่ะ
ราคาค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ราคา 3,000 บาท นะลูกค้าจ๋าราคา 3,000 บาทจำนวนชิ้น100ตัวบวกลบ ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า30 บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้ใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นทุน 30 บาทเท่านั้นฮอลิเตอร์ค่ะลูกค้าจ๋าฮอลิเตอร์ก็มีมา
ใช่ค่ะคุ้มค่ะน้ำค่ะราคา
คุ้มมาก
3,000 บาทจ้ะน้ำค่ะ
คุ้มมากค่ะ
ตกต้นทุนชิ้นหนึ่ง30 บาทค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
น้ำจ๋าได้100ตัวบวกลบ
ค่ะ
อาจจะ99อาจจะ 101ตัวก็ได้
ค่ะ
แต่เรารู้ราคาอย่างเดียวจ้ะน้ำค่ะ 3,000 บาท
ใช่ค่ะ
เป็นกางเกงยีนขายาวผู้หญิง ลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางตัวจะเป็นขาสไตล์แบบนี้ก็มีค่ะ
อ่ะ
อาจจะเป็นขาคล้ายๆกับขา4ส่วน5ส่วน แล้วก็ขายาวนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นงานผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะหนูว่าบางตัวผู้ชายใส่ได้เลยนะคะพี่เอ๋ค่ะอาจจะเป็นทรงแบบว่ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาม้าขาบานขาเดสนะคะมีมาหมดในนี้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
3,000 บาทคือคุ้มมากลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ
คุ้มๆเยอะๆค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆเยอะๆอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า ชอบกระสอบนี้ได้นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้าเรามีพร้อมจะส่งค่ะน้ำค่ะราคา
ค่ะ ใช่ค่ะ
3,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะสีเข้มสีอ่อนมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าชอบเข้มๆมีมาในนี้ชอบอ่อนๆมีมาในนี้ค่ะลูกค้าจ๋ายีนดำยีนแบล็กนะยีนสนิมค่ะยีนอ่อนยีนซีดนะคะบูยีนมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋ามีมาทุกสีนะคะแต่ว่ายังคงเป็นเนื้อผ้ายีนนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็หมวดนี้เป็นสินค้าเกรด B นะลูกค้าจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำ 5-20% นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะมีบ้างค่ะน้ำค่ะน้ำจ๋าแจ้งโปรโมชั่นลูกค้านิดนึงแจกอีกแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงอยู่แล้วนะคะหรือว่ายังไม่เป็นนะคะรีบเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดดาวด้วยนะคะลูกค้าจ๋าทำยังไงก็ได้ให้เป็นแฟนตัวยงค่ะเป็นแฟนตัวยงแล้วเรากลับมาอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าแจกจริงๆลูกค้าเสียแค่ค่าขนส่งเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าลูกค้าต้องมา CF วันแจกนะแต่ว่าเรายังไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรนะคะลูกค้าจ๋าเราแจ้งไว้ก่อนว่าให้ลูกค้าเป็นแฟนตัวยงไว้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆเป็นก่อนค่ะน้ำค่ะเป็นแล้วอุ่นใจแน่นอนแต่ว่าต้องเข้ามาดูด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันที่เป็นแฟนตัวยงแล้ว ไม่เข้ามาดูไม่มีประโยชน์จ้ะน้ำจ้ะ
ใช่ไม่เข้ามาไม่เข้ามาดูวันแจกนะคะ
ไม่มีประโยชน์เลยนะคะน้ำค่ะเอาง่ายๆต้องเข้ามาดูบ่อยๆนะนะคะจะเข้ามาดูเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้กดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะน้ำค่ะเพื่อจะได้เป็นลูกค้าเป็นแฟนตัวยงนะคะเพราะว่ากติกาเราง่ายนิดเดียวเป็นแฟนตัวยงเราแจกเลยค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ เกตค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นแฟนตัวยงแล้วเราแจกเลยนะคะ
ใช่ค่ะอาจจะแจกแบบเป็นรายการที่ลูกค้าซื้อประจำหรือเปล่า อาจจะแบบว่าอยากเป็นหมวดที่ลูกค้าเล็งๆไว้หรือเปล่าเป็นหมวดที่ลูกค้าอยากได้อยู่แล้วหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ระบุนะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะ
อ่ะ กลับมากางเกงดีกว่าพี่แอลจ๋า
ใช่ค่ะ 3,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้น100ตัวบวกลบตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า30 บาทนะคะเป็นกางเกงยีนผู้หญิง
ค่ะ
ขาสองขาค่ะลูกค้าจ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะลูกค้าจ๋าขามานะคะมีทุกทรงขากันนะค่ะมีมาหมดเลยเรื่องไซส์ก็ค่ะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าถามหาเล็กมีมาถามหาใหญ่มีมาค่ะ 3,000 เท่านั้น
ใช่ค่ะ
3,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ป๊า ดพี่แอลจ๋าคุ้มมากลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้สวยจังเลยเป็นกระบอกเล็กค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะเมื่อกี้เห็นมีเป็นหลุดแบบว่าขาบานมาด้วยนะคล้ายๆคูลอตนะคะลูกค้าจ๋ามีปนมาบ้างนะคะ
คุ้มค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะขามงขามาขาเดฟลูกค้าจ๋าขาทรงคุณรถมีขาหมานะลูกค้าจ๋าแต่ว่าคุ้มค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็คุ้มพี่ว่า 3,000 บาทเท่านั้นยังไงก็คุ้มสำหรับหมวดนี้นะลูกค้าจ๋า 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ป๊า ดคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆคือคุ้มมากลูกค้าจ๋า 3,000 บาทต้นทุน30 บาทเอาจริงๆนะเอาเร็วเอาง่ายเอาไวเอาง่ายค่ะลูกค้าจ๋าตัวละ89 ตัวละ 100ค่ะลูกค้าจ๋าตัวละ150 นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ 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 ก็ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่คล้ายๆกับแล้วแต่พื้นที่ด้วยค่ะน้ำจ๋า
ใช่ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะทางนี้ทางนั้นก่อนนะตัดสินใจซื้อก็สามารถเข้ามาดูหน้างานก่อนก็ได้เพราะว่าบริษัทบ้านของเราไม่มีวันหยุดค่ะน้ำจ๋า
โอนาวีค่ะ ค่ะ
เปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นขออนุญาตพักเที่ยง1ชั่วโมงได้ลูกค้าจ๋าเปิดทุกวันเอาง่ายๆตั้งแต่อาทิตย์ถึงจันทร์ค่ะลูกค้าจ๋าแต่จันทร์ถึงอาทิตย์วนไปวนมาเอาง่ายๆไม่มีวันหยุดค่ะลูกค้าจ๋า
ไม่มีวันหยุดเลย
เปิดทุกวันค่ะลูกค้าจ๋าไม่เว้นแม้แต่วันพักค่ะน้ำค่ะเปิดทุกวันนะคะ
คนว่าไม่น่าเกี่ยวไม่น่าเกี่ยวนะ
ไม่น่าเกี่ยวนะ ไม่น่าเกี่ยวไป
เปิดทุกวันเลยเอาง่ายๆนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะมาดูก่อนค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาดูสินค้าเข้ามาปรึกษาก่อนได้นะคะ
ใช่ ค่ะอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะชอบ F ได้ลูกค้าจ๋าน้ำได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
ไซส์พี่ก็เยอะนะ
ใช่
ไซส์น้ำก็มีนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไซส์พี่กับไซส์น้ำมีคือลูกค้าปลื้มแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีตั้งแต่ไซส์เล็กหาไซส์ใหญ่ค่ะมีแต่ไซส์ใหญ่หาไซส์เล็กค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขาขาไซส์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค่ะมาเลยอุ้ยนี่ยีนอันนี้สนิมไหมสีสนิมนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยจังเลยนะคะสีแบบนี้นะคะเนี่ยทรงแบบนี้ผู้ชายบางทีใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าอันนี้แล้วแต่เนาะแล้วแต่นะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกค้าเอาไปขายด้วยนะคะแต่คือเลิศอะต้นทุน30 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเลิศด้วยราคาคุ้มด้วยนะลูกค้าจ๋าถือว่าประหยัดด้วยค่ะน้ำค่ะแต่ว่าแนะนำให้ลูกค้าเอาไปซักเอาไปรีดเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะลูกค้าจ๋าเห็นรูปทรงแล้วเห็นสไตล์แล้วนะคะแล้วก็พี่ว่าก็คุ้มค่ะน้ำค่ะ
ประหยัดมาก คุ้มเลยค่ะ
3,000 บาทรับ F ได้รับเป็นลูกใหม่ก็ดีค่ะน้ำจ๋าเอาง่ายๆรับลูกไหนได้หมดค่ะน้ำค่ะ
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะลูกค้าจ๋าได้เหมือนกันนะคะ
จ้าค่ะยิ่งถ้าเป็นลูกรีวิวได้ตามรีวิวครบทุกตัวค่ะอุ้ยอันนี้เป็นทรงลุงพี่แอลสว
อุ้ยได้เล ยขาเขาเป็นแฟชั่นด้วยค่ะน้ำขา
ใช่ค่ะสวยมาก
ขาเป็นแฟชั่นมาเลยสียีนฟอกด้วย
แต่งขาด ใช่ค่ะ
สียีนฟอก
สวยอ่ะ
สีแบบใส่ได้ทุกยามเนาะยามไหนก็ใส่ได้
ใช่อุ้ยตัวนี้เลิศอ่ะตัวนี้เลิศเลยนะคะเป็นทรงลุงนะคะ
ได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องเอาไปซักตรงเข่านิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
นะลูกค้าจ๋าต้องเอาไปซักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นเกรด B เนาะราจ๋ามีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-20% นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
ยังไงคะ
ต้นทุน 30 บาทพี่แอลจ๋าเอาไปซักนิดหนึ่งอาตีให้เลยซักแล้วต้นทุนขึ้นมาประมาณ40 บาท
ได้ค่ะ
ป้าดลูกค้าจ๋าขายตัวละ 100ได้เลย
ได้เลยค่ะ เอาเร็วๆตัวละ100ตัวละ 100ตัวละ150อะไรที่เป็นแบรนด์ค่ะน้ำค่ะ
150 ได้ ใช่ค่ะ
สามารถคัดแยกทำราคาได้เหมือนที่แจ้งแล้วแต่พื้นที่ค่ะแล้วแต่ตลาดค่ะลูกค้าจ๋าจะขายแล้ว99ก็ได้นะ
ได้
ขายแล้ว99ก็ได้
ได้เหมือนกัน
ขาย 299ก็ได้ต้นทุน 30 บาทลูกค้าจ๋าขาย35
ได้ค่ะ
บาทก็ได้
โอ้ยไม่ได้
ได้ปะ
บ่ได้
เอาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาง่ายๆแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดกันลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกพี่ว่าได้แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำค่ะซื้อเยอะเราก็ลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะเราก็ลดเยอะนะคะ อ่ะอันนี้เราประมาณการนะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทัวร์รายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงยีนขายาวผู้หญิงนะคะเป็นงาน USA ล็อต RK นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 3,000 บาทค่ะจำนวนชิ้น100ตัวบวกลบตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ30 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์ IG จะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ